คุณมากเลยนะคะขอบพระคุณมากๆตอนนี้ด้วยความที่ว่าคนรักคุณปู่เยอะมากๆคนรักศรสุพรรณโชว์เยอะนะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งเวทีก็ ยาวมากๆเลยแล้วก็คนเยอะมากๆสัญญาณก็อาจจะมีฟอดแฟตบ้างขาดหายไปบ้างต้นข้าวต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณท่านนายกด้วยนะคะท่านนายกทรงบท คุ้มฉายานะคะที่เป็นกำลังใจด้านหน้า ท่านนายกโบกมือแล้วเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ หนูขออนุญาตมอบบทเพลงนะคะ เอางี้ดีกว่าไหมจ๊ะ แต่หนูคุยกับคุณนิวแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว พ่อพ่อแม่แม่จ๋าเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่านะคะ พ่อพ่อแม่แม่อยากถ่ายรูปอยากมอบรางวัลให้หนูนะคะอยากใกล้ชิดเดี๋ยวพ่อแม่แม่เรียนเชิญนะคะขึ้นมาข้างบนด้วยกันแล้วก็ค่อยๆสลับขึ้นมาแบ่งๆกันขึ้นมานะคะแบ่งๆกันขึ้นแบ่งๆกันลง เอางี้ดีไหมจ๊ะเพราะว่าลงไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ นะได้ไหมจ๊ะ แล้วเดี๋ยวให้ทีมต้นข้าวนะคะสัก 4-5 คนช่วยดู คนขึ้นคนลงให้หนูด้วยนะคะเผื่อแบบอึดอัดแน่นๆนะคะขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะ ทีมต้นข้าวช่วยดูคนขึ้นคนลงให้หน่อยนะพ่อแม่เรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยขึ้นมาสลับกันนะจ๊ะถ่ายรูปมอบรางวัลได้เลยนะคะยินดีมากๆเรียนเชิญนะจ๊ะ ขอมอบบทเพลงให้กำลังใจนะคะแฟนเพลงต้นข้าวทั่วไทยเลยจ้า ขออนุญาตดื่มน้ำสักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณจ้า สวยนะวันนี้ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตเศร้า จากพ่อแม่มา พบเธอคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำอาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกกับเช้าค่ำแต่มันต้องทำมา ได้ ไม่พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงโลกตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ มองกล้องเลยจ้ะมองหน้าต้นข้าวเดี๋ยวไม่ได้รูปนะจ๊ะ ขอบคุณนะขอบคุณค่ะข้างหลังยังเห็นอยู่นะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงโลกตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้า ขอบคุณนะจ๊ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆเลย